สีดำมาดีกว่า เขาเปลี่ยนสีรถแล้ว มันดูแบบว่าเท่นุ่มลึกสุขุม กริบมาก <laughs> อ้าวไปไหนแล้วล่ะ อยู่นี่ไง <laughs> มาแล้ว
เปลี่ยนสีรถแต่ไม่เคยเปลี่ยนใจนะฮะ
จ้ะ
อุ้ยหนูหน้าเขียวเลย
หนูโอเค รู้แล้ว
คือเราต้องหันด้านนี้หนู
ที่หันไปดูแล้วไม่ให้เขียวคือฝั่งเนี้ยไม่เขียวแต่ถ้าหันอย่างเงี้ยเฮียหน้าเขียวมาก
ก็หน้าเฮียธรรมชาติอยู่แล้วนี่
Natural look <laughs> You forest
Natural look คือเมื่อกี้อยากจะบอกว่านั่งฟังเพลงยอมอยู่ข้างล่าง
ทำไมอ่ะ
เศร้ามากนี่เป็นคนแบบดนตรีเศร้ามากแต่จริงๆมันเป็นเพลงความสุขความรักใช่ไหมฮะ
ใช่ก็อืมมัน
เพลงรุ่นหนูใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่รุ่นหนู
เพราะนะเวลาหนูร้องเพลงรุ่นหนูอะหลายๆเพลงเพราะ
น่าจะรุ่นเฮียกับรุ่นทุกคนเลย
ขอบคุณที่ไม่
แรงมาก
ไม่ทำให้เฮียโดดเดี่ยวยังมีทุกคนในรุ่นเดียวกัน
<laughs> ล้อเล่นจริงหนูไม่เคยฟังเพลงนี้นะเพลงยอมมาก่อนที่จะไปร้องอ่ะทุกคนรู้ไหมอ่ะไม่รู้หนูไม่เคยฟังไม่เคยฟังเลยแล้วตอนนั้นน่ะก็ไปหาฟังใช่ไหมแล้วแบบไปดูว่า original อ่ะใครร้องแล้วแบบพี่โตก็ส่งเวอร์ชั่นที่เอ่อ P จุด O จุด P มาผมก็ดูว่าใครคือพี่ป๊อปใครใครใครคือนักร้องชื่อป๊อปแต่จริงๆไม่ใช่คือวง พี โอ พี
อ่า
<laughs> ตลกมากเลยอ่ะผมพูดให้พี่โตฟังพี่โตก็ตลก
พี่โตน่าจะดูอยู่
ฮะพี่โตน่าจะดูอยู่พี่โต
เดี๋ยวตามแท็ก
ไม่หรอกพี่โตเขาก็มีงานของเขา
อยากร้องเหมือนกันสักหนึ่งประโยคสอนเฮียได้ไหม้
<laughs> ได มันร้องว่าเฮียร้องเฮียร้องเป็นไหมนะหยุดหยุดไม่ได้แล้วทุกๆอย่าง
อืม โอเคลองดู
ใจของฉันนั้นรักเธอตั้งแต่เราได้พบหน้า
โอเค
สบสายตากันและกัน
เอ้ยจำไม่ได้แล้วตอนเนี้ยจะจำเนื้อไม่ได้แล้ว
<laughs>
หยุดไม่ได้แล้วทุกอย่างแล้วอะไรนะ
ใจของฉันนั้นรักเธอ
ใจของฉันนั้นรักเธอ
ตั้งแต่เราได้พบหน้า
ตั้งแต่เราได้พบหน้า
สบสายตา
สบสายตา
กันและกัน
กันและกันเออมีขึ้นเนื้อให้ผมร้องไหมฮะเปิดเนื้อให้หน่อยดิ
<laughs> พี่จะร้องจริงเหรอร้องจริงไหมล่ะ
เดี๋ยวนะมัน เออหนูลองสอนมาประโยคนึง
มันจะเป็นหยุดไม่ได้แล้วทุกๆอย่างใจ
พอแล้ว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 
อ้าว ทำไม อะ
จำไม่ได้ แล้วเสียงหนูแบบนุ่มลึกแบบลงแบบ แล้วเสียงเฮียมันแบบเสียงดังอะ ต้องร้องลงลมด้วยใช่ไหมเทคนิคในการร้องเพลงนี้
ก็จริงๆมันร้องได้หลายแบบแหละก็หนูชอบร้องแบบนี้ ซ้อมซ้อมอยู่